ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ เรามาพบกันกับ EP 2 นะ เดี๋ยวคลิปนี้ให้นางถ่ายให้นะ เดี๋ยวรับชมกันเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นการตั้งลำแล้วก็ถอยเพื่อที่จะยกตู้ลงนะครับ
สุริยา ถอยตรงเลย ถอยตรง ยังแป๊บหนึ่ง เฉียงเฉียงเหรอ พ่อ หยุดก่อนหยุดก่อน ตั้งเครนแป๊บหนึ่ง
สต็อกไว้บ้างยาวเกียร์ตาย ถ้าไม่เอาสต็อกไว้ อย่าไปถ่ายของเขา เพราะว่า ถ่ายไป
ตอนนี้ก็จะรอยกนะคะ เครนกำลังตั้งลำ เราจะยกตู้ลงนะคะ เพื่อลงสินค้า อะไรนะ
ล็อกตู้ยังไม่ปลดเลย
ล็อกบอล็อกตู้ โจยังไม่ได้ลงไปปลดอะดิ อันนี้เราก็ จะยกตู้ลงแล้วนะคะ ใช้เครน2ตัวนะคะพี่ ก็จะมีพนักงาน หลายคนเลย เขามีคนปลดให้ อ๋อเขารู้งานเขารู้งาน เดินปลดล็อกให้หมดอ่ะ สัมภาษณ์หน่อย
ไป
สัมภาษณ์สุริยาหน่อย งานนี้เป็นยังไงมั่งคะ
งานหมู
อ้าวโหงานหมูนะคะ
เขารู้อยู่เมื่อเขาปลดให้เขาเตรียมยกอยู่แล้ว แล้วจะลงไปปลดทำไมแต่เขายังถอยไม่ยังไม่เสร็จ
เขารู้งาน
แต่ต้องไปบ้างนะแม่มันยาว ตัดไม่ไหวหรอกก็ตัด รอบแรกผมมาเลี้ยวแล้วก็มันจะเหยียบท่อตรงนั้นนะครับเนี่ย พอเราตีวงเลี้ยวแล้วมันจะเหยียบท่อตรงนี้นะครับก็เลยมีการ พี่สอนแกดูให้ก็เลยโยกใหม่ ก็เลย นี่แหละตกมาข้างนี่แหละนี่ เตลิดไปหน่อยก็ตกไปในทุ่งนาแล้ว <laughs> ก็เราก็ต้อง แป๊บนึงครับ เราต้องรับผิดชอบ อันนี้เขาด้วยนะครับ ทรัพย์สินเขาอะนะ ชิดขวาเยอะๆเลยพี่โป้ง โป้งมาแล้วนะ ว้าว โป้งชิดขวาแล้ว พี่โป้งแบบยืดไปแบบเยอะๆเลยอะ <laughs> เยอะเกินไหมพี่ พี่โป้งใช้ อย่างเมื่อกี้คันแรกใช้จังหวะทางเดียวแต่ของพี่โป้งนี่เขาใช้จังหวะ1 2 1จังหวะแล้ว ทำเหมือนว่าให้เลยไปก่อนนะครับเพื่อที่จะหาง มาได้มากที่สุดแล้วก็ถอยนะครับ จังหวะนี้รอบนี้ พี่โป้งจะเอากี่รอบเราแล้วแต่การตัดสินใจของคนขับนะครับจะเอาอีกรอบหนึ่งเป็น2รอบบางคนงงนะฮะว่าเอ๊ะมันจะโยก2-3รอบทำไมหมายความว่าถ้าเลี้ยวมาเลยเนี่ย วงมันจะแคบนะครับ ถ้าเรากลัวมันเบียดฝั่งนี้เราก็ทำจังหวะเหมือนพี่โป้งอย่างเงี้ย มันช่วยได้ไม่มากนะครับแต่ก็ช่วยได้อยู่ ลงมาแล้ว นี่ได้อีกอยู่ ได้อีก กิ่งไม้นะ ไปแล้ว พอดีนะครับ ก็คันแรกยังไม่ได้ออกนะครับ คันนี้เข้ามารอเพื่อไม่ให้มันเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวพอคันแรกยกตู้ คันที่สองก็เตรียมม้วนเลยนะครับ ดีแต่ตู้ไม่หนักมากนะ10 กว่าตัน ลงสินค้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถอยเข้าไปเขาก็ยกตู้ให้แบบนี้นะครับ ถอยเข้าไปวางตู้เสร็จก็ล็อกตู้ แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ รับชม EP 3 ต่อด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยาวเนาะมันยาว
โอ้ ยขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรับชม EP 3ต่อแล้วกัน
จ้า โอ้ย
อันนี้คือเถ้าแก่นะครับเฮียใจดีมากๆนะครับ
ข้างในข้างนอกค่ะพี่
เลี้ยงทั้งข้าวเลี้ยงทั้งน้ำ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณเฮียมากๆนะครับ เรามาไม่มีความเหนื่อยเลยนะครับ อย่างส่วนตัวผมก็รู้สึกสนุกนะครับ กับการได้มาเจออะไรใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ เลี้ยงน้ำอีกแล้ว เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
เหรียญค่ะพ่อ อันนั้นกาแฟพ่ออะ
อันนี้เราก็จะเดินทาง กลับนะครับเดี๋ยว เรา
กาแฟพ่อ
กลับแล้วเพื่อนๆรอดูอีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะถ่ายคันที่3นะครับเจ้า GXZ 320เรียกเข้ามาอีกสักคันหนึ่งดิ ว่าจะเป็นยังไง
อันนี้กาแฟ
ดีเทค ในโซนนี้นะครับของพี่สอนเข้ามา ในดงนี้ไม่มีสัญญาณนะครับดีเทคนะ <laughs> ไม่ไหวเลย
ตรงนี้ไม่มีเน็ตเลย นี่เขากำลังเทน้ำกันอยู่พี่เขาเอาน้ำไปให้
เดี๋ยวถ่ายนะเบื่อ คลิปหนึ่ง จึ้งเกือบแตกกระจก ปลีกล้วย
เกือบแตก
ปลีกล้วยปลีกล้วย นะทางเข้าพอดี จริงๆถ้ามีการเทหรือตรงอะไรตรงนี้หน่อยก็จะดีเลยนะตรงนี้
ถ้าตกลงไป
ไม่ตกหรอก
จง ต้นมะม่วง อยากกินมะม่วง แจกน้ำ พี่เขากลับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับผม เจ้าของหรือเปล่าไม่รู้
มาที่นี่ก็ดีแล้วพ่อ
ทำไม
อยากมาอีกอ่ะ เขาเลี้ยง
ใช่หรือเปล่า
อยากมาอีกอ่ะ
อ่ะเรามาดูเจ้า GXZ 320 บ้างนะครับมาดูจังหวะลั่นๆของเขาดิ ว่าจะประมาณไหน ทรงไหนนะครับ รอดูว่าแกจะใช้สเต็ปไหนโยกกี่รอบนะของพี่โป้ง3มั้ง2ของผมที่เดียวไม่พอนะเกือบเหยียบท่อนะ ก็เลย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเล่นโฟนถือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย